สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องหม้อแปลง MR-P วันนี้ก็จะพามาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับวงจร ตัวไฟกระพริบหรือ Square Wave หรือ Stable อีก step หนึ่ง step นี้ก็จะมีความแตกต่างจากตัวเดิม ตัวที่เป็นเวอร์ชันแรก ตัวที่เป็นเวอร์ชัน V1 ตัวนี้เป็น NPN ตัวนี้ก็จะเป็น NPN แล้วตัวนี้ก็จะกลายเป็น PNP คราวนี้ แต่ตัวนี้ผมจะพามาพลิกวงจร ก็คือตัวนี้เป็น NPN ตัวนี้เป็น PNP ตัวนี้เป็น NPN ก็คือรูปลักษณะก็จะคล้ายๆกัน เดี๋ยวเขียนตัวนี้กัน เขียนติดจากลักษณะก็จะไม่ต่างอะไรกันมาก ก็คือ ตัวนี้ลักษณะตัวนี้จะเป็นขา B ตัวนี้เป็นขา C ตัวนี้เป็นขา E ไอตัวขา B เราก็จะใส่ R 10 โอห์ม เอ้ย 10K โอห์มไว้คราวนี้เราก็จะยืดลงมาให้มันเตลิดกันนี่ 10K โอห์มขา B เนี่ยดึงมา 10K โอห์มคราวนี้ตัวขา C ขา C ก็จะไขว้มา แล้วก็มาใส่ 104J เหมือนกันกับแทบจะทุกตัว ตัวนี้ผมจะใช้เป็น 104J สองฝั่งก็จะใส่เหมือนกัน คราวนี้อีตัวนี้ก็จะใส่แค่ 2K หรือถ้าจะเป็น 2.5 หรือ 2K ก็ได้ ก็ขึ้นอยู่ที่เรา แต่ผมเซตอยู่ที่ 2K คราวนี้ทรานซิสเตอร์ตัวที่ 2 ก็จะออกมาจากขา C ขา C วิ่งมาปั๊บ ไอตัวนี้ก็จะเป็น R 470 โอห์มพอดีผมเขียนไว้ข้างเดียว 470 470 โอห์ม คราวนี้ขา E ขา E ก็จะวิ่งลงมา รวมกันกับขา C ตัวนี้ เส้นเดียวกัน ขา E ของ PNP ก็จะมารวมกับขา C ของ NPN ฝั่งนี้ก็470ฝั่งนี้ก็470ไอ้ส่วนขา E ของตัว139เนี่ย เราก็จะยกขึ้นมา วิ่งหากัน แล้วก็จะ เอามารวมกับตัวกลางของหม้อแปลงตัว CT คือทรานซิสเตอร์ตัวนี้ จะใช้เบอร์อะไร เป็นเบอร์อะไรก็ได้ถ้าเรารู้จักว่ามันเป็นชนิด NPN นั่นแหละ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเบอร์139หรอก ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกัน ไม่จำเป็นจะต้องเป็น TIP 42ขอเพียงแค่ว่าเรารู้จักว่ามันเป็นชนิด PNP ที่สเปคมันไม่ห่างจาก TIP 42มาก ประมาณนี้ อันนี้ตัวนี้ ก็จะใช้เป็น3055หรือว่าจะใช้เป็นเบอร์อะไรก็ได้ที่เป็นชนิด NPN ผมก็จะใช้4ตัว อันนี้วงจรเนี้ยมันสามารถ เอาไอ้ ฝั่ง12เนี่ย มาเข้าขา E ก็ได้เข้าขา C ก็ได้ แต่อันนี้ผม ไล่วงจรให้เข้าที่ขา E ถ้าเข้าขา C มันจะต้องลองทรานซิสเตอร์ทุกตัว แต่เข้าขา E ทรานซิสเตอร์ทุกตัวขา C วิ่งหากันได้หมดนี่ ก็จะเข้ามาเนี่ย หม้อแปลงตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันแทบจะทุกรุ่นที่ผมทำออกมา ก็จะใช้ step เดียวกัน ตัวนี้ก็จะมาเข้าขา E ตัวนี้ก็มาเข้าขา E ขา E ของ NPN กินไฟลบ เราก็เอามารวมกับไฟลบตัวนี้ เราก็จ่ายไฟลบเข้าตรงนี้ คราวนี้ ขา C มันกินไฟบวก เราก็ดึงลงมารวมกันกับไอ้ไฟบวก ดึงลงมารวมกันประมาณนี้ แล้วก็ป้อนไฟบวกเข้า อันนี้บางท่านอาจจะสงสัยว่าไอ้จุดตรงนี้ผมเว้นไว้ทำไมผมไม่ต่อเป็นจุดเดียวกัน คือไอ้จุดตรงนี้เอาไว้ เผื่อจะใส่เป็น VR เกือกม้า หรือจะใส่เป็น VR ตัวไหนก็ได้เป็น VR 10K นี่เขียน VR 10K ก็จะใช้ บริเวณขา2กับขา3ของ VR ไอตัวขา1เนี่ยก็จะลอยออกมาทิ้งไว้เฉยๆไอตัวนี้ที่ผมเขียนสัญลักษณ์แบบนี้ ก็คือ ทำไว้เวลาใส่ VR ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกขาเฉยๆ แต่ตามที่จริง ไอตัว VR ปรับค่ามันต้องเขียนสัญลักษณ์อีกแบบหนึ่งอันนี้ผมเขียนให้ดูแบบง่ายๆ ตัวนี้เป็นขา 2 กับขา 3 ของ VR เกือกม้า หรือว่าเป็น VR 10K ทั่วไปก็ได้ เพื่อจะปรับความถี่นั่นแหละ แต่ส่วนมากผมก็จะใช้ความถี่อยู่ที่ประมาณ 300 ถึง 400 กว่า ประมาณแค่นี้ นั่นแหละก็ลองพานไปทำดู อันนี้ไอ้วงจรตัวเนี้ยพอประกอบเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ย ตอน test เราต้องใส่หลอดไฟถ่วงขาออกก่อนนะ เราอย่าไปอาศัยฟังเสียง เพราะวงจรผมแทบจะทุกตัวเสียงจะเบามาก นั่นแหละ ไอ้ตัวนี้ก็ถือว่าเสียงเบา เบาจนแทบเกือบจะไม่ได้ยินด้วยแหละ ก็คือให้เราติดโหลดฝั่งขาออกไว้ก่อน เสียบหลอดไฟ เวลา test เราถึงค่อยจะรู้ ถ้าเราไป ตะบี้ตะบัน test อ่ะ มันจะ ดูไม่รู้เรื่องหรอก เราจะไม่รู้ว่าเครื่องมันทำงานหรือเครื่องไม่ทำงาน แต่ถ้าเราไม่ถ่วงหลอดเราก็มีอย่างเดียวคือเอามือแตะดูนั่นแหละ แต่ก็อย่าไปลองอ่ะ เดี๋ยว เรียก เดี๋ยวจะลืมบ้านเลขที่นั่นแหละ ก็ลองพาไปทำดู ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ยังไงแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมา สวัสดีทุกท่าน